สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike DIY ครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับการแก้ไขปัญหา <laughs> เรื่องของโน้ตบุ๊กนะครับสำหรับใครที่จะลง Windows นะครับ Windows ใหม่นะ แน่นอนสำหรับทุกวันนี้ไม่มีใครจะลง Windows ไม่เป็นแล้วนะ <laughs> Windows ทุกคนลงเป็นหมดนะแล้วก็แนะนำให้ซื้อ Windows ที่เป็นลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผมมีขายตามร้านช็อปทั่วไปแล้วนะครับ แล้วก็มี CD key จากบริษัท Microsoft แถมมาให้ด้วยนะครับ เราก็ ใส่แล้วก็เพื่อการอัปเดตที่ดีนะครับ ในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวถ้าใครมาเจอปัญหานี้อาจจะเจอปัญหาคล้ายๆกันนะครับ มีเทคนิคมาแนะนำก็คือว่าเวลาเราโหลดเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะทำการ format drive ใช่ไหมครับ มันจะมี drive C drive D drive E อะไรก็แล้วแต่ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าพอเราจะลงใหม่เนี่ยเฮ้ย drive หาย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ของการติดต่อสื่อสารระหว่าง PCI Bus เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Intel IRIS ตัวนี้นะครับผม หรือว่า PCIe ของเจ้าตัว VMN นะครับ ของSSD Storage ซึ่งเป็นการ์ดตัวเล็กๆ ที่เสียบเข้าไปในเมนบอร์ดนะครับ ซึ่งจะมีใน PC นะครับ บางคนเขาเรียกว่า SSD M.2 นะครับ ก็ แล้วแต่อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างนะครับ ผมอาจจะพูดผิดไปก็กราบขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็รู้ครึ่งๆกลาง ๆ นะครับผม แต่ตอนนี้ผมหาวิธีที่จะแก้ไขตัวนี้ได้ก็คือว่า ให้เราไปทำการดาวน์โหลด driver นะครับสำหรับที่จะติดตั้ง ให้มันมองเห็นกันระหว่างตัวไดรฟ์กับ ตัวซอฟต์แวร์ของ Microsoft เนี่ยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าเราจะใช้ซอฟต์แวร์ตัวไหนนะครับ ก็สำหรับใครที่มาเจอปัญหานี้นะครับนี่ vCloud not find any drive จะมองไม่เห็นไดรฟ์อื่นๆเลยนะครับ to get storage drive click loader load driver นะครับ เราจะไปทำการดาวน์โหลดง่ายๆนะครับ ตามกันไปดูเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้ามาที่ เว็บไซต์ Google Drive นะครับผมไม่ใช่ <laughs> วันนี้ทำไมพูดผิดไปถูกๆ Google นะครับผมเข้ามา Google นะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์นะครับเนี่ยครับ Intel นะครับ Intel RST VMD Driver นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยนะครับ หรือว่าเทคโนโลยี IR นะครับ Storage Technology Driver นี่ครับ พอเราพิมพ์ตรงนี้เข้ามานะครับ ช้าๆเนาะนะครับ Intel RST VMD Driver นะครับ พิมพ์ตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกเลือกตัวแรกนะครับ ซึ่งเป็นของ Intel นั่นเองนะครับ เนี่ยตัวแรกนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับผม เราจะเจอหน้านี้นะครับ แล้วให้มาทำการดาวน์โหลดนะครับผม หัวข้อที่ชื่อว่านะครับ มันจะมี 3 หัวข้อเนาะ นะครับ ที่ชื่อว่า ดาวน์โหลด F6 FLPY -X64 VMD นะครับ ตัวนี้นะครับผม เราจะไม่เลือกตัวนี้นะครับ ให้เลือกตัวนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็มันจะเป็นไฟล์ zip นะครับ แล้วก็คลิกเลยครับ แล้วก็ดาวน์โหลดจะไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ก็ผมเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ สตาร์ทเลยครับ เรียบร้อยไวมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เดสก์ท็อปนะครับ ว่ามันมาอยู่ตรงนี้นะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราแตกไฟล์นะครับทำการแตกไฟล์ นะครับแยกลงไปที่นี่โอเค รอยมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นตัว driver ที่เราจะเอาไป ติดตั้งนะครับ เป็นตัวดาวน์โหลด ไปเชื่อมต่อระหว่างตัว SSD กับตัวเมนบอร์ดของเราให้มันรู้จักกันนะครับ กับตัวซอฟต์แวร์ Windows เนี่ยนะครับ ก็โอเค ในขั้นตอนนี้ให้เรา Copy โฟลเดอร์นี้ไปใส่ที่แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ผมจะ Copy นะครับ แล้วก็ไปวางนะครับผม นะครับ ไปวางเลยนะครับ ถ้าตัวเก่ามีอยู่แล้วก็มันจะทับลงไปนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเรา ลองเอาไปบูตดูอีกทีครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบเข้าเรียบร้อยนะครับ ผมจะทำการ refresh ก่อนหนึ่งครั้งนะครับผม ก็คือยังค้างหน้านี้อยู่นะครับ หลังจากนั้นให้ไปโหลด driver อย่างนี้นะครับ แล้วก็ browse นะครับ browse แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราโหลดมานะครับ ผมเลือกเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ที่ผมโหลดมา กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ นี่เห็นไหม มันจะขึ้น Driver Intel RST VMD Controller นะครับ ตัวนี้ให้เราคลิก next ไปเลยนะครับ รอมันสแกน จนเสร็จนะครับ ปื๊ด นะครับ คราวนี้เราก็จะเห็น partition ที่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะจัดการ partition ที่มันขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้เลยนะครับ ลอง delete ดู นะครับ load space นะครับ ก็ เรียบร้อยครับ เราก็ น่าจะเป็น ขั้นตอนการติดตั้งการดำเนินการต่อไปนะครับ ก็ถ้าใคร เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ ขอแนะนำว่าให้ทำตามนี้ลองดูก่อนนะครับทำลองดูก่อน มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จทุกเครื่องนะครับ แต่ว่าแนวทางนะครับ แนวทาง ส่วนมากก็จะสำเร็จทุกเครื่องนะครับผม โอเคครับ เอาวิธีง่ายๆมาฝากครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ